สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะ แกะกล่องดูของด้านในไม่มีการประกอบ แต่อย่างใดนะครับกับ Brocken Giant นะฮะ ก็ ในที่สุด นั่นแหละ ที่เขาก็สะสมครบนะฮะ ที่คนนี้ก็คือ ผู้ใหญ่ใจดีที่ผมรู้จักที่เขาสะสมรถกล่องแล้วเขาก็อนุญาตให้ผมมา ทำการเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูในช่อง White Cat แต่ว่า ดูอย่างเดียวไม่มีประกอบนะฮะคันไหนประกอบได้เขาก็จะบอกนะฮะแต่คันนี้ไม่ได้ประกอบนะฮะ Brocken Giant ถ้าใครเพิ่งดูคลิปนี้คลิปแรกก็ดูคลิปนี้ไปเลยแต่ถ้าใครตามมาจากคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรถคันสีดำที่ผมมีกล่องเดียวอันนี้ก็คือได้มาแล้ว4กล่องนะฮะเขาก็ให้มาดูนะเราก็จะมาเปิดดูด้านในพร้อมกันนะฮะว่าสีตามกล่องนี้ไหม ตัวรหัสก็จะเรียงตามนี้เลยฮะ92302 จนถึง 92305 นะฮะสีตามนี้เลยตัวนี้เป็นรถตู้คีบคำว่าตู้คีบหมายถึงว่าต้องเล่นเกมตู้ถึงจะได้ตัวรถกล่องนี้มาไม่มีการวางจำหน่ายตามแผงแต่อาจจะมีตามกลุ่มที่มีคนสะสมแล้วปล่อยออกก็มีนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องรอ reproduct นะฮะเพราะว่ามันไม่มีนะฮะต้องไปได้จากตู้นะฮะตู้คีบ ถ้าใครอยากรู้ว่าได้สีอะไรก็ดูที่การติ๊กเครื่องหมายทำมาสีดำก็จะคือสีนั้นๆนะฮะ โอเค หน้ากล่องกับข้างกล่องจะเหมือนกัน แบบนี้ มันจะมองไม่ออกต้องมองด้านข้างอย่างเดียวนะฮะ นี่เหมือนกันหมดเลยนะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ประมาณนี้ แล้วหน้ากล่องก็จะเรียงแบบนี้เลยนะ นี่นะ ฉะนั้นมันมองไม่ออกต้องมองข้างกล่องนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือระวังมิจฉาชีพเพราะว่า เคยมีเคสมิจฉาชีพดูดคลิปผมไปแล้ว ก็ใส่เสียงพากย์ตอนที่ผมเปิดกล่องดูของด้านในอย่างเงี้ยเปิดเปิดเปิดไปอย่างเงี้ยนะ มันก็จะ คนใหม่ก็จะดูไม่ออกแต่ถ้าคนเก่าที่เคยดูช่องผมมาเขาก็จะรู้กันส่วนวิธีสังเกตมิจฉาชีพก็ไม่ยากอย่างแรกหนึ่งผมไม่มีของขายนะฮะอันนี้เขายืมเข้ามาแต่ถ้าไม่แน่ใจเอาตอนขอเลขบัญชีหรือว่าดู ชื่อเลขบัญชีแล้วเอาไปเสิร์ชใน Google หรือมาให้เขาถ่ายของ ถ่ายสินค้าตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่โต๊ะนี้มันจะรู้เลยเพราะว่าถ้าคนดูดคลิปมาจริงๆอ่ะมันจะมีแค่โต๊ะนี้ที่มีของแต่ถ้าคนไม่มีของเนี่ย แต่ถ้าคนเอาภาพไปเอาคลิปไปใช้เนี่ย ถ้าถ่ายแล้วเขามีของเนี่ยนะไอ้มุมอื่นเขาก็เห็นไม่จำเป็นต้องโต๊ะแบบนี้อันนี้คือทริคง่ายๆนะฮะ เกินสยาวโอเคเปิดดูกัน ของแรกนะครับจะเป็นรหัส 992302 นะฮะตัวสีแดงข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในเปิดมาดูนะฮะก็ จะเป็น body แดงใสพร้อมตัว part สีดำบวก โครงซูเปอร์เอ็มสีส้มซึ่ง ซีรีส์นี้จะไม่มีหางนะครับ แล้วโลติดตรงไหนโลติดตรงด้านข้างๆเนี่ยสปอยเลอร์ด้านข้างมีรูอยู่ ยางจะเป็นยางล้อเล็กนะฮะสีดำนะฮะยางนิ่มแล้วก็ เป็น ล้อเล็กสีทองนะครับเฟืองที่ให้มันจะเป็นเฟือง5นะฮะมีชุดเดียวนะฮะสติกเกอร์แบบนี้ สติกเกอร์จะเป็นธีมเดียวกันหมดเลยนะแล้วก็ ตัวรู้สึกคู่มือการประกอบจะเป็นแค่92302อย่างเดียวแล้ว อีก4กล่องที่เหลือ อีก3กล่องที่เหลือมันก็จะเป็น คู่มือรหัส92302เหมือนกันหมดเลย ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ก็มันประกอบเหมือนกันเปลี่ยนกันแค่ตัวสี body กับตัว part มันก็เลยไม่รู้จะทำทำไมเยอะแยะเนาะก็เลยคู่มือแบบเดียวประหยัดงบประมาณนะฮะ โอเคเสร็จแล้ว1กล่อง กล่องที่2ผมไม่ต้องดูมั้งดูอยู่แล้วแต่ว่าอย่างว่าแหละเผื่อมีคนใหม่เข้ามานะฮะ กล่องที่2ที่ได้มาจะเป็น body สีดำดำเข้มนะฮะ part สีดำ เฟืองโครงสีส้มไม่มีหางนะฮะ ชุดเฟือง 5.1 ยาง สีดำ ล้อเล็กสีทองชุบ เห็นไหมคู่มือประกอบเหมือนกัน 92302 จริงๆไอ้ตัวนี้ 92303นะ สติกเกอร์ก็เหมือนกันโอเคเก็บ นี่นะฮะ 92303 โอเค กล่องที่3เป็น 92304 สีขาวนะครับ เปิดมาสิ่งที่ได้นะฮะล้อเล็กสีทองเหมือนกัน ชุดเฟือง 5.1 นะฮะ body สีขาว part เหลือง นะครับ ยางจะเป็นยาง hard นะฮะสีขาว แล้วก็ โครงสีขาวไม่มีหาง ตัวสติกเกอร์จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมคู่มือการประกอบนะ จะเป็น 92302 นะฮะ เพราะว่าคู่มือเนี่ย เปิดดูข้างในมันจะเหมือนกันเลย มันจะเหมือนกันหมดเลย เห็นปะ วิธีการประกอบโครง Super FM สามารถดูได้ที่ playlist ของ Mini 4 Wheel Basic นะฮะ จะเป็นการประกอบโครง Super FM นะฮะ ใช้ได้กับทุกโครงนะครับ โอเค เก็บ อยากได้ต้องหาคนปล่อยตามกลุ่มนะฮะ หรือถ้าหาคนตามปล่อย ถ้าหาคนปล่อยตามกลุ่มไม่ได้ ก็ลองดูใน อันเนี้ยเขาไป ประมูลจากเว็บที่ญี่ปุ่นมา ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเว็บไหนนะฮะ อันนี้รายละเอียดต้อง มันไม่รู้เหมือนกันประมาณนั้นแหละ ว่ามันจะมีเว็บประมูลอยู่สินค้าทามิยะญี่ปุ่น โอเค กล่องสุดท้าย สีฟ้า 92305 นะครับ เปิดดูข้างในจะได้ body ใสสีฟ้า part สีเหลืองนะฮะล้อจะเป็นโช้คสีทองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ยางเป็น hard สีขาวนะฮะ แล้วก็ ยางเล็กนะ ชุดเฟือง 5.1 ตัว part สีตัวโครงสีขาวไม่มีหาง สติกเกอร์ เหมือนเป๊ะๆ เหมือนชุดเดียวกันหมดเลย คู่มือการประกอบก็รหัสเดียวกัน 302 นะฮะ ประมาณนี้ ฉะนั้น คู่มือการประกอบไม่ต้อง เอาแบบว่าตรงเป๊ะตามกล่องก็ได้ เพราะว่ามันเป็นรหัสเดียวกันจากกล่องแรกครับ ก็ ดูตามนั้นนั่นแหละ เสร็จ 4 กล่องรวด จริงๆมีอีกหลายตัวนะ มี เลสติงเกอร์อะไรพวกนี้ก็มีนะฮะ ก็ ถ้าหามาได้ก็จะไม่ดูนะฮะ ตามนี้ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสำหรับใครที่อยากได้รถ ทามิยาที่ไม่ได้ limited อะไรมากมาย มีขายทั่วไปซื้อออนไลน์อยากซื้อที่ไหนซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะครับ มีลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปตรงช่องคำอธิบายนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ